ว่า แต่ก็ยังไม่คุ้มนะครับ การทำงานผมว่าทำงานหนักผู้ใหญ่บ้าน ท่านทำงานทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับ ครับการประเมินในวันนี้นะครับ จะมี หัวข้อในการประเมินนะครับเป็นสามด้านนะครับด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน สิบเจ็ดข้อ ด้านที่สอง ด้านคุณลักษณะ ของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ด้านที่สามด้านความพึงพอใจนะครับ วิธีการนะครับผมจะมี ผมจะมีกระดาษให้ท่านคนละหนึ่งหนึ่งชุดนะครับ สามแผ่นเนี้ย สามแผ่นเนี้ยจะมีหัวข้อให้ท่าน เขียนชื่อชื่อนามสกุลอาชีพบ้านเลขที่ ที่อยู่นะครับ แล้วก็แผ่นสุดท้ายนะครับมีทั้งหมดสี่แผ่นเนี้ยให้ท่านลงชื่อผู้ประเมินนะครับ จะมี เดี๋ยวกำนันท่านกำนันเชานะครับจะอ่านให้ท่านท่านฟังทีละข้อนะครับตามหัวข้อ นะครับแล้วก็ลงชื่อผู้ประเมินนะ สำหรับสำหรับผู้ประเมินนะครับท่านท่านประเมินตาม ตามความคิดเห็นของท่านเลยนะครับไม่ต้องไป ดูกันไม่ต้องไปถามกันนะครับเพราะว่าความคิดเห็นของท่าน เอกสารชุดนี้นะครับ คนที่จะดูได้คือท่านนายอำเภอกับผมกับท่านกำนันเชานะครับกรรมการสามคนนะครับที่ต้องนำความคิดเห็นของท่านไปประเมิน การทำงานของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซึ่งท่านคิดประเมินได้เต็มที่นะครับ ที่จริงไม่อยากประเมินเลยผลผลงานการันตีของผู้ใหญ่เยอะแยะเลยเนี่ยผู้ใหญ่ยอดเยี่ยม ระดับจังหวัดผลงานโล่รางวัลต่างๆนะครับก็เป็นที่ประจักษ์นะครับ ครับก่อนก่อนที่จะเข้าสู่การประเมินนะครับก็ก็มีเรื่องเอ่อ มาชี้แจงท่านมานำคุยกันสักเรื่องสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับ ช่วงนี้นะครับข่าวที่บอกว่าเงินเงินดิจิตอลนะครับคนละหนึ่งหมื่นใช่ไหมครับ ซึ่งซึ่งรัฐบาลก็เห็นตามข่าวตามสื่อต่างๆนะครับว่า เดือนกุมภาปีหกเจ็ดนะครับแต่ก็ยังไม่แน่นะครับ ทุกวันนี้นะครับเขายังไม่สั่งให้ทำอะไรนะครับ บางคน เห็นบอกว่าต้องเข้าไปโหลดแอปต้องไปยืนยันอะไรต่างๆเนี่ย ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ใครมาบอกท่านมาพูดมาอะไรต่างๆเกี่ยวกับเงินตัวนี้นะครับอย่าไปทำนะครับ ยิ่งโทรศัพท์ของท่านเนี่ยยิ่ง ไปกดลิงก์ไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่ข่าวออกมาเนี่ยอยู่ดีเงินหายเงี้ยเงินหายเป็นแสนหรืออะไรอย่างเงี้ย ได้ยินข่าวใช่ไหมครับ พวกมิจฉาชีพนะครับมันจะมาในรูปแบบนี้แหละ อย่าอย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปกด จนกว่า จนกว่าเขาจะสั่งการมานะครับ มีหนังสือสั่งการมา ผู้ใหญ่ประชาสัมพันธ์นะครับท่านท่านถึงจะเชื่อถึงจะ ดำเนินการนะครับ เรื่องที่สองพวกมิจฉาชีพนะครับ มันจะมาในรูปแบบของ พวกเอกสารต่างๆนะ เช่น บิลชำระค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ย ให้เราสแกนจ่ายอย่างเงี้ย บางครั้งเราสแกนเข้าไปเพื่อจ่ายนะมันเป็นของมิจฉาชีพที่มันเราสแกนปุ๊บมันจะดูดเงินในบัญชีของเรากลับเลยครับ อย่าไปอย่าไปเชื่อนะครับพวกนี้นะครับ การสแกนจ่ายเงินต่างๆ หรือมีหนังสือมาหาท่านเนี่ย ว่า ว่ามีประวัติเกี่ยวพันกับ พวก องค์กรต่างๆธุรกิจสีเทาหรือยาบ้าอย่างเงี้ยเขาจับยาบ้าที่โน่นแล้วขยายเครือข่ายมาว่าเป็นนายกบ้านสำราญอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องอย่างเงี้ย เราเห็นหนังสือเราก็ตกใจนะครับเป็นหนังสือของทางราชการมีตาคุด มีลายเซ็นของ ผู้กำกับอะไรชัดเจนเบอร์โทรอะไรถูกต้องทุกอย่าง ส่งมาที่บ้านเราก็ตกใจ เขาก็โทรศัพท์เขามีข้อมูลเราโทรศัพท์มาหาเราเออบอกชื่อนามสกุลที่อยู่ มีลูกมีภรรยากี่คนบอกถูกหมดเลย เออเขาบอกว่า ต้องตรวจสอบบัญชีให้ท่านโอนเงินเงินเข้ามาเงี้ยเงินเข้ามาเพื่อตรวจสอบเงี้ย บางคนก็โอนไปเงี้ย โอนไปอ่ะโอนไปให้เขาเป็นแสนเป็นหมื่นเงี้ย พอติดต่อกลับไปอีกครั้งก็ติดต่อกลับไม่ได้เงี้ยอ่ามันเป็นมิจฉาชีพนะครับ เอกสารเนี่ยเอกสารเขาปลอมมาอย่างเงี้ย เป็นหนังสือทางราชการหมดปลอมมาเนี่ย โดยที่หน่วยงานราชการต้นสังกัดไม่รู้เรื่องเนี่ยเนี่ยครับเขาปลอมมาระวังนะครับ อย่าไปเชื่อนะครับ แม้ว่าเป็นเอกสารทางราชการจริงนะครับเราก็ต้องโทรไปเช็ค โทรไปเช็คไปตรวจสอบนะครับ อันนี้ ระวังนะครับจะตกเป็นเหยื่อพวกมิจฉาชีพนะครับ ต่อไปนะครับ มิจฉาชีพมันมารูปแบบของ การขายสินค้าต่างๆนะครับ ทุกวันนี้ลงมาถึงบ้านนะครับบางหมู่บ้านนะ บางหมู่บ้านนะ ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในบ้านเนี่ย มันก็มากัน สามสี่ คนนะ เอาสินค้ามาขายว่าเป็น เป็นของดีของดีราคาถูกหลอกให้เราซื้อ เราก็ซื้อไป พอไปสักพักหนึ่งใช้งานไปก็พังอย่างเงี้ย หรือมันมามันมาสามสี่คนอย่างเงี้ยผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านอ่ะคนหนึ่งก็คุยคนหนึ่งก็คุย อีกคนหนึ่งก็เข้าไปหลังบ้านเอ่อเข้าไปในบ้านเราขโมยข้าวของทรัพย์สินในบ้านอ่ะซึ่งคนเฒ่าคนแก่เนี่ย ไม่สามารถดูทันนะครับดูเขาไม่ทันมาสามสี่คนอ่ะคุยกัน เอ่อ อีกคนนึงก็เข้าขโมยข้างหลังบ้านอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านคนเดียวคนแปลกหน้ามาอย่างเงี้ย ดูดีนะครับ อ่าคนแปลกหน้ามาเงี้ยถ้าถ้าเป็นรั้วบ้านเงี้ยก็ให้เขาอยู่นอกบ้านเลยคุยกันเนี่ย เออเขามาขายไม่ซื้อไม่ซื้ออย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้ามีรั้วบ้านเขามานั่งคุยอย่างเงี้ย ท่านระวังดีนะครับ มีอะไรโทรหาผู้ใหญ่ผู้ช่วยหรือเพื่อนบ้านเลย เอ่อไล่ก็ไม่ไปพยายามจะให้เราซื้อของอย่างเงี้ยนะครับ อ่าอ่าระวังด้วยนะครับ อ่าเพราะว่า ถ้ามันขโมยไปแล้วเราก็เสียดายนะครับ นะครับ อ่า อีกเรื่องนะครับอ่า การประชาสัมพันธ์การหน่วยงานต่างๆเนี่ยที่มาในหมู่บ้านของท่านเนี่ยจะเป็นภาค องค์กรต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ย ให้ให้ดูดีนะครับ อย่าไปตกเป็นเหยื่อนะครับบางคนบอกแอบอ้างเงี้ย ว่าเป็นโครงการของ ของพระราชดำริอย่างเงี้ยโครงการของ ของในวังอย่างเงี้ยนะครับมาแอบอ้างว่าให้พ่อเป็นพ่อแม่พี่น้องสมัครโครงการ ทำปุ๋ยหรืออะไรอย่างเงี้ยจะมี จะได้ปุ๋ยไปใช้จะได้เงินเข้าหรือจะได้วัว วัวมาเลี้ยงอย่างเงี้ย โดยเสียค่าสมัครคนละห้าสิบบาทอย่างเงี้ย ห้าสิบบาทร้อยบาทอย่างเงี้ยนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ดีใจก็มาก็ บ้านสำราญเงี้ยสมมตินะครับมาสองร้อยคนอย่างเงี้ยอ่า สองร้อยคนเนี่ยค่าสมัครคนละร้อยเนี่ยสองพันแล้ว อ่าเขาได้ตังค์ไปแล้วสองพัน เอ่อไปบ้านกำนันเชาอย่างเงี้ยสามร้อยคนได้เงินสามพันอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้เขาจะไปหลายๆหมู่บ้านเอ่อเป็นการแอบอ้างนะครับแอบอ้างเป็นนักต้มตุ๋นนะครับ ก็ ที่ท่านเชื่อได้นะครับหน่วยงานราชการที่ออกมาเนี่ยคือทางทางอบตอย่างเงี้ยทางอบตทางเกษตรทางพชอย่างเงี้ยทางอำเภออย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานราชการในพื้นที่ของท่านเนี่ย ถ้ามาชี้แจงมา มาพูด ก็เชื่อถือได้นะครับเป็นหน่วยงานทางราชการครับ เดี๋ยวก็ต่อไปนะครับจะให้ ท่านกำนันเชานะครับ ชี้แจงการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ ยังบ่ทันสวัสดีกันอยู่เนาะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับขอบคุณท่านปลัดฝ่ายราชกรนะครับ บัญชานะครับท่าน somchai uthaipradit นะครับปลัดอบตโนนธาตุนะครับท่าน ธนากร รามกรบุรีนะครับ พัฒนาชุมชน ประจำตำบลโนนธาตุนะครับท่านผู้ใหญ่ ดารณีอุทัยประดิษฐ์นะครับ ผู้ช่วยสารวัตรนะครับสอบตพ่อแม่พี่น้อง หมู่สี่บ้านสำราญครับ วันนี้อากาศดีครับเนาะ เมื่อวานคืนนี้ฝนตกทั้งคืน มีน้ำบ่บ้านพี่น้อง บ่มีตกเฉยๆพอบ่พอเนาะอ่ะกำลังมากำลังมานะครับ วันนี้ก็เป็นการประเมิน ผู้ใหญ่บ้าน นะครับซึ่งครบสี่ปีนะครับปกติ ของ ผู้ใหญ่บ้านแต่ละ หมู่บ้านเนี่ยนะครับจะดำรงตำแหน่งห้าปีนะครับแต่ครบวาระสี่ปีก็มีการประเมินในการทำงานในการปฏิบัติหน้าที่นะครับว่าแต่ละด้านแต่ละด้าน มีอยู่ สามสี่ ด้านนะครับที่จะประเมินในวันนี้เนี่ยนะครับว่า ผู้ใหญ่ดารณีได้ กระทำครบถ้วนสมบูรณ์ ไหมนะครับและที่สำคัญนะครับพี่น้องที่มาให้ข้อมูลในวันนี้นะครับขอให้เป็นข้อมูลจริงเนาะ นะครับอย่าหลอกกันเด้อหลอกกันบ่ได้เด้อมองไปมันเป็นชื่อเอาไปมาเป็นชื่อเดียวกัน <laughs> สองสามฉบับประมาณนะครับ อ่ามันจะมี เกี่ยวกับ การรับฟังนะครับความคิดเห็นของราษฎรในชุมชนหมู่บ้านของเรานะครับเพื่อการประกอบการประเมินปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านนะครับตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับที่ทำขึ้นมานะครับ พี่น้องได้ไอแผ่นประเมินนี้หรือยังครับอาจอาจจะไม่ได้ทุกคนนะครับ อาจจะไม่ได้ทุกคน ท่านที่ได้นะครับ เขียนไปตามตามผมที่ผมจะ อ่านแล้วก็ กรอกข้อมูลไปด้วยนะครับ ชื่อนะครับชื่อก็เป็นชื่อของท่านนะครับเป็นนายนางนางสาวนะครับอายุเท่าไหร่ อาชีพอะไรบ้านเลขที่ หมู่ที่นะครับหมู่ที่สี่ ตำบลโนนธาตุ อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น นะครับ ใครเขียนเสร็จแล้วครับในหัวข้อตรงนี้ ยังเนาะ นะครับเพราะว่าต้องต้อง ช้าๆนะครับช้าๆแม่นๆนะครับต้องค่อยๆดูไป ใครยังไม่เสร็จครับให้ให้เขียนให้เสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะได้เริ่มเริ่มใน หัวข้อประเด็นที่รับฟังความคิดเห็นนะครับ เขียนนะครับเขียนเขียน ชื่ออายุอาชีพ บ้านเลขที่ หมู่ที่นะหมู่หมู่หมู่สี่นะครับ ตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ เขียนให้ครบเลยนะครับเขียนให้ครบ เนาะ โอ้ อืมอืมอืม เสร็จแล้วนะครับเนาะ ครับต่อไปเป็น ประเด็นการรับฟังความคิดเห็นอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ราษฎร และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ของราษฎร นะครับในหมู่บ้านนะครับเช่น การรับเรื่องราวร้องเรียนต่างๆร้องทุกข์ต่างๆหรือการ ไกล่เกลี่ยประนีประนอมนะครับ ความคิดเห็นนะครับ มันจะมีสามช่อง ถ้า ข้อนี้นะครับได้ทำก็คือขีดถูกเนาะให้ขีดถูกนะครับ หรือข้อ สามช่องนะมันจะมีทำไม่ทำแล้วก็อื่นๆนะครับก็ขอให้เรา ขีดถูกไปตามที่ผู้ใหญ่เคยปฏิบัติทำมานะครับสอง เสร็จแล้วใช่ไหมครับข้อแรกเสร็จแล้วเนาะสอง ผู้ใหญ่บ้านจัดเวรยามรักษาความสงบเรียบร้อยหรือ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดเวรยามตั้งจุดตรวจจุดสกัด บริเวณหมู่บ้านนะครับที่เลี้ยวมามีไหมครับมีนะครับเนาะในยามที่เป็น โรคต่างๆซึ่งเมื่อกี้นี้ก็โรคโควิดนะครับเราก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการตั้งจุดตรวจ นะครับตรวจโรคเพื่อที่จะ คัดเลือก ผู้ที่จะเข้ามาในชุมชนหมู่บ้านของเรานะครับหรือในเทศกาลต่างๆปีใหม่สงกรานต์นะครับเมื่อมีการสั่งการ นะครับเราก็มีการ ตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับ เสร็จแล้วเนาะต่อไปข้อสามครับ การจัดกิจกรรม ให้ราษฎรมีส่วนร่วม ให้เกิดความสามัคคีหรือการจัดกิจกรรมเชิงป้องกันยาเสพติดหรือบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในโอกาส สำคัญต่างๆเช่นงาน ประจำปีงานประเพณีกีฬาการจัดงานดนตรีต่างๆเนาะ มีเนาะนะครับเพราะว่าผมก็เห็นทาง ผู้ใหญ่บ้านเคยจัดอยู่นะครับเล่นกีฬาอะไรต่างๆที่ที่ที่วัดอะไรต่างๆซึ่งตอนตอนช่วงประเพณีสงกรานต์ก็มีการ เล่นเลื่อนเริง นะครับ ผ่านนะครับ สี่นะครับหมู่บ้านมีกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุน ช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสผู้พิการ นะครับหรือไม่นะครับถ้าได้ทำก็ขีดถูกนะครับอันนี้ก็เห็นแล้วแหละนะครับว่า พ่อแม่น้องก็ เห็นเป็นประจักษ์แล้วก็ว่าว่าได้ทำนะฮะ ต่อไปครับผู้ใหญ่บ้านให้ความสะดวกแก่ราษฎรในหมู่บ้านในการติดต่อราชการ เช่น การรับรองบุคคล นะครับหรือการแจ้งเกิดแจ้งตาย หรือย้ายที่อยู่ นะครับอันนี้ก็ถ้าสมมติว่ามี พี่น้องบ้านเราเสียชีวิตนะครับเราก็ไปแจ้งให้กับทางผู้ใหญ่บ้านทำหนังสือเพื่อที่จะไปยื่น ที่ทะเบียนอำเภอนะครับอันนี้ก็ได้ทำอยู่เนาะ นะครับผ่านนะครับ หกนะครับผู้ใหญ่บ้านรับฟังปัญหาและ นำความเดือดร้อนของราษฎรไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ ความช่วยเหลือ นะครับอันนี้มีไหมครับ นะครับ ผู้ใหญ่บ้านรับฟังแค่
แต่ว่านาย
ปัญหาความเดือดร้อนต่างๆของในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ไป
ยิ้มแบบมีความสุข
ประสานต่อ
ภาพ
นะครับเพื่อที่จะได้รับความช่วยเหลือ
ดีขึ้นแต่นิดเดียว
ต่อไป
ดีขึ้น
นะครับมีเนาะนะครับ
ไปวันที่สอง
ข้อที่เจ็ดครับผู้ใหญ่บ้านมีการประชุมราษฎรนะครับเป็นประจำเนาะทุกเดือน
ก็ เขาทำดีดีอยู่
นะครับ
เราไป
อย่างที่ผู้ใหญ่ไปประชุมที่อำเภอมานะครับมีข้อราชการต่างๆก็
ที่ บริการ อาคารบี
อาจจะเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ
ไม่ใช่ แต่ว่าตอนพักเนี่ยเราไปพักที่
หรือประชาสัมพันธ์มาประชุม นะครับเพื่อที่จะชี้แจงเรื่องราวต่างๆ
อะไรนะแอร์พอร์ตอะไรนะ
ของทางอำเภอทางราชการให้ได้รับทราบ
ที่พนมทัน เอเชียแลพอร์ต
นะครับยกตัวอย่างเช่น
เอเชียแอร์พอร์ตแอร์พอร์ต
เมื่อต้นเดือนหรือเดือนอะไรที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็ ไป
ก็จะมีการรับรองเกี่ยวกับเรื่องของ
วันที่สองที่สาม แล้วก็วันที่สี่ก็
เกษตรกรใช่ไหมครับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรต่างๆนะครับก็
ไปที่นั่น รับแล้วก็กลับเลย
เป็นอีก
สวนก็น้ำเต็มเลย
เรื่องหนึ่งที่ ทางผู้ใหญ่บ้านได้ทำนะครับ
แต่ว่า ยังไม่มีเวลาที่จะไปตัดหญ้า
ข้อที่แปดนะครับ
แต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่เราไปตัดหญ้าไปแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านส่งเสริมให้มีการดำเนินการตามหลัก
ทีนี้เอา
เศรษฐกิจพอเพียง
นานๆหน่อย
นะครับอันนี้ก็
ไปที่นั่นนานๆ
คงจะเห็นและก็รับทราบอยู่แล้วว่าทางผู้ใหญ่บ้านก็ได้มี
เตรียมไปอยู่ นายนายบอกนายบอกให้มา
ศูนย์ผู้นำชุมชนจิตอาสาพัฒนาชุมชนนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วท่านท่าน
ผ่านไหมครับ
อ่า กินได้
ข้อต่อไปครับหมู่บ้านจัดให้มีการประชุมประชาคมเพื่อจัดทำ
อ่ะ
แผนพัฒนาหมู่บ้านประจำทุกปี นะครับ อันนี้นะครับก็คง
ถ้านายมานายมาได้ภาพโป๊ะ
คงจะมีทุกหมู่บ้านนะครับเพราะมีแผนที่จะเข้าทุกปีทุกปีนะครับร่วมกับอบต.บ้างหรือ
นายไปอยู่ ปั๊บถ่าย
ทาง
ปุ๊บเออ
หมู่บ้านทำเองบ้างนะครับ ข้อต่อไปครับผู้ใหญ่บ้านจัดให้มีที่ทำการผู้ใหญ่บ้านโดยมีป้ายบอกมีโต๊ะมีเก้าอี้และอุปกรณ์ในการปฏิบัติหน้าที่
เยอะคุยกันนาน
เพื่อให้สามารถบริการราษฎรในได้โดยสะดวกตามสมควร
เดี๋ยวให้ ให้ทาง
นะครับ
คุณ
มีไหมครับ
ธนกรคุยเรื่อง
มีป้ายมีเก้าอี้มีโต๊ะเรียบร้อยเนาะนะครับ
ให้คุยอยู่
ข้อต่อไปครับผู้ใหญ่บ้านจัดให้มี สัญญาณเตือนภัยเช่น
กองทุนแม่ ว่าจะได้รับ
เครื่องสัญญาณเรียกเตือนนะครับหรือหอกระจายข่าว
เราจะมาทำยังไงเราจะมีกระบวนการยังไง
นะครับและร่วมกับราษฎรป้องกัน
ขั้นตอนต่อไปทำยังไงการ แลกธนบัตร
ภัยสาธารณะต่างๆนะครับร่วม
ก็มาตั้งคุย
การช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับที่ผ่านมาก็คงจะเห็นและก็มีนะครับ
ทาง
ยกตัวอย่างบ้านเราก็มีเครื่องขยายเสียงมี
ทางฝั่งนู้น
เครื่องไฟอะไรต่างๆที่จะ
ปรับปรุงบ้าน
เสียงตามสายให้กับ ประชาสัมพันธ์ให้กับทางพ่อแม่น้องได้รับทราบเนาะ
ผู้ที่มาร่วมงานก็คงจะมีความรู้
ข้อต่อไปครับมีการจัดตั้งองค์กรป้องกันยาเสพติดเห็นไหมเมื่อกี้นี่เห็นครูแอ้ พูดเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนแม่นะครับที่จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของ การป้องกันยาเสพติดนะครับไม่ให้มีจากหมู่บ้านตำบลของเรานะครับ อันนี้ก็มีนะครับ ข้อต่อไปครับมีการจัดตั้งกองทุนเกี่ยวกับการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับเช่นกองทุนแม่นะครับก็ก็สืบเนื่องต่อกันนะครับข้อนี้นะครับ ต่อไป มีการประชุม มีการประชาคมหมู่บ้านชุมชนเพื่อค้นหาและตรวจ สอบผู้ที่เกี่ยวกับ ผู้ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับหรือ กฎของหมู่บ้านชุมชนนะครับเพื่อป้องกัน เพื่อลงโทษนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับอันนี้ก็มีนะครับนะครับเพราะว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุก็มีการประสานเกี่ยวกับเรื่องของ การป้องกัน ในส่วนนี้นะครับเราก็มีการประชุมปรึกษาหารือแล้วก็วางแนวทางแก้ไขนะครับ ต่อไปครับผู้หมู่บ้านนะครับมีการรณรงค์มิให้ มีการพนันในหมู่บ้าน นะครับเช่น อาจจะมีการพนันเกี่ยวกับเรื่องของ สมมติว่ามีงานศพคนตายอย่างนี้นะครับ จะมีการพนันไหมนะครับมีการพนันเกี่ยวกับเรื่องของ ชนวัวชนไก่ไหมอะไรลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ ก็ นะครับให้ให้พิจารณาดูนะครับในหมู่บ้านของเรานะครับ ต่อไปครับผู้ใหญ่บ้านมีการออกตรวจตราสิ่งผิดกฎหมายนะครับบ่อนการพนันยาเสพติดการค้ามนุษย์ นะครับแรงงานที่ผิดกฎหมายแรงงานต่างด้าวในสถานบริการ บริการและ บุกรุกทำลายป่า ไม้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับหรือไม่นะครับตรงนี้ ให้เราดูนะครับว่า ข้อที่สิบเจ็ดนี้นะครับก็เป็นการเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยนะครับเป็นบ่อนการพนันด้วยนะครับ บ้านเรามีการค้ามนุษย์ไหมไม่มีมั้งเนาะ <laughs> ครับต่อไปนะครับด้านคุณลักษณะของผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ด้านคุณลักษณะของผู้ใหญ่บ้านนะครับจะมีข้อย่อยคือหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำราษฎรเช่นการพัฒนาและแก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านอยู่เสมอนะครับและการนำราษฎรช่วยกันพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านอยู่เสมอ นะครับอันนี้มีเนาะ เห็นไปจนไหมครับ